กับอย่างที่เพื่อนๆทราบกันดีนะครับหรือบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ตัวนี้ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus นะครับ ก็มีตัวสแกนใต้หน้าจอนะครับ วิธีการเปิดก็คือไป การตั้งค่านะครับ ปกติเวลา setting เครื่องก็ระบบ มีตัวเลือกให้เปิดอยู่แล้ว แต่ใครข้ามมา ก็สามารถเข้ามาเปิดในส่วนของการตั้งค่าหรือว่า setting นะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของรหัสผ่านและความปลอดภัยนะครับ มาเจอหน้านี้นะครับ ก็เลือกในส่วนของรหัสผ่านแล้วก็อัตลักษณ์นะครับ ลายนิ้วมือนะครับ จากนั้นก็ตั้งค่าล็อกหน้าจอนะครับ ระบบให้ตั้งค่า ก่อนที่จะใช้งานลายนิ้วมือได้นะครับ เพื่อป้องกันบางครั้งสแกนนิ้วมือมือเราอาจจะ ชื้นหรือว่า ลายนิ้วมืออาจจะเลือน ก็สามารถใช้รูปแบบ ตัวเลขหรือว่ารหัสต่างๆได้นะครับ เราทำตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเราก็เปลี่ยน ยืนยันสองครั้งครับ จากนั้นก็ การแจ้งเตือนหน้าจอล็อกต่างๆนะครับ ก็เลือกได้นะครับ จากนั้นระบบให้เพิ่มลายนิ้วมือนะครับ นะครับ ก็แตะเข้ามาบวกเพิ่มลายนิ้วมือนะครับ เราจะใช้ลักษณะไหนก็ได้นะครับ หากเราถือเราอาจจะใช้ หัวมือนะครับ เลือกตัดไปนะครับ จากนั้นก็วาง จุดนี้ วางที่จุดนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการดีเทควางค้างนะครับ สลับ หมุนจุดต่างๆไปเรื่อยนะครับ เพื่อให้หลากหลายที่สุดนะครับ เพื่อจะตอบสนองในการ สัมผัสได้ดีนะครับ มุมต่างๆนะครับ นะครับ ก็ยืนยันซ้ำอีกครั้งนะครับ แนะนำให้ปรับหลายมุมนะบางครั้ง เราอาจจะไม่ได้ มุมตรงอย่างเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถเพิ่มได้นะครับ แต่เพิ่มลายนิ้วมือนะครับ เราวางอยู่เราไม่สะดวกใช้หัวมือเราใช้นิ้วชี้ก็ได้นะครับ เพราะบางครั้งเราวางบนโต๊ะต่างๆ หรือว่าติดกับ ตัวขาตั้งต่างๆนะครับ ก็แนะนำให้ปรับ หลายๆมุมนะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ บางครั้งหลายคน วางมุมเดียวอาจจะ ไม่ได้หากเราไปสแกน มุมอื่นครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราอาจจะใช้ มือด้านซ้ายด้านขวาผสมกันก็ได้นะครับนี่ครับ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะสะดวก มือซ้ายหรือว่ามือขวาในบางช่วงเวลานะครับ ก็สามารถที่จะ วางลักษณะ ของตัวสแกนนะครับ แนะนำให้ใช้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ นะครับ เพิ่มได้อีกนะครับไม่ใช่แค่สามเท่านั้นนะครับ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใช้สำหรับอะไรเราก็มาติ๊กด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับตอบสนองได้ดีนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นนะครับ นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวสแกนอาจจะดูด้านล่าง ไปนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหานะครับก็ถือถือระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ แนะนำให้จับสองมือนะครับ ถ้ามือเดียวก็ได้นะครับถ้าใครสะดวก สแกนเร็วโอเคเลยนะครับก็ถือว่า ไม่ได้หน่วง อะไรนะครับ นะครับ ก็จะมีตัว แอนิเมชันขึ้นมาสวยดีนะครับ สแกนนิ้วอาจจะดูด้านล่างบางคนอาจจะไม่ถนัด แนะนำให้ใช้สองมือนะครับถ้าไม่ถนัด เพื่อป้องกัน ก็ถือว่าโอเคนะครับสแกน เพื่อนๆที่สนใจมือถือ ราคา ห้าพัน กว่าช่วงโปรโมชั่นหรือว่าบางคนได้ สี่พัน กว่าก็ ลองดูได้นะครับ Infinix Hot ห้าสิบ Pro Plus นะครับตัวนี้สแกนนิ้วใต้หน้าจอได้นะครับ